สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่กุฏิกลางน้ำณวัดกุดชมพูนะครับมากราบนมัสการหลวงปู่คำบุคุตติโตนะครับที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมจะมาดูพิธี ปลุกเสก หรือพิธีหล่อน้ำเลิกรุ่นเงินไหลนองทองไหลมานะครับเป็นเนื้อเมฆพัดลอยองค์หลวงปู่คำบุนะครับและหลวงปู่คำบุกำลังอธิษฐานจิต นะครับ ใช้อธิษฐานจิตเนื้อชนวนมวลสารแล้วจะนำไปหล่อเวียงที่หน้าข้างโบสถ์วัดกุดชมพูนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับตามมาดูนะครับมาดูปฏิปทาของหลวงปู่คำบุนะครับมาดูความเมตตาของท่านนะครับคุณผู้ชมครับตามผมมาเลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้หลวงปู่คำบุนะครับเมตตาจารย์อักขระแล้วก็เจิม ชนวนมวลสารเนื้อเมฆพัดนะครับซึ่งจะไปหล่อหลอมแล้วก็มาเป็นองค์หลวงปู่รุ่นเงินไหลนองทองไหลมานะครับ ครับเดี๋ยวชมพิธีหลวงปู่เลยนะครับ
ตุนโนอังคุมาโรจะอุปรินะสีวลีเทระปัจจเอเมตตานาลเตสิกามะมะ อิตัสสะปตะรัสสะติหังกโตโลนะปิสัมโลภโสโลภโสภะตสันตาทิโสขะสุกันทวะโสอะมะวะอาสาอิ อิติปริตาปิสาอิติภะโลตาอิติโพธิโพธิโต อิติโสเสติอิเจติภะบาวอิอินาติอิตังติติอิยะมะปะทะอุอะนะมะวะตะ
เจิมมูลสาร มิกพัด รุ่นเงินได้นองทองได้มารุ่นสร้างศาลาการเปลี่ยนจึงได้พร้อมกันทำ กิจการอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลาย โมทนาสาธุการ สร้างศาลาการเปลี่ยนด้วย จะเป็นคุณอย่างยิ่ง
ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนของหลวงปู่คำบุเจิมไอ้มวลสารเมฆพัฒน์รุ่นเงินไหลนองทองไหลมาเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียน
ครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นที่จุดสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ของวัดกุดชมพูนะครับซึ่งหลวงปู่ดำริว่าอยากสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่นะครับเป็นศาลาการประเรียนสองชั้นนะฮะ ตอนนี้ได้ออกแบบแล้วนะครับกำลังจะเทรากฐานนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลชุดรุ่นเหรียญเศรษฐีศรีอุบลนะครับได้นำเงินมาร่วมเป็นกองทุนสร้างศาลาการประเรียนนะครับคุณผู้ชมครับ และณที่แห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ยังมีอีกมากมายที่จะ รอการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้นะครับซึ่งหลวงปู่คำบุ ท่านเองก็มีดำริว่าอยากจะสร้าง ถาวรวัตถุให้มากที่สุดนะครับซึ่งท่านดำริไว้ก่อนอยากสร้างศาลาการประเรียนนะครับณตรงที่แห่งนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมีการลงรากฐานนะครับวันที่ห้าธันวานะครับ นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมการจัดตั้ง ประลัมพิธี รุ่นเหรียญเศรษฐีศรีอุบลนะครับว่ารุ่นนี้การจัดสร้างนะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับคุณผู้ชมตามผมมานะครับอยู่ด้านนู้นครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับซึ่งเป็นรุ่นเงินไหลนองทองไหลมานะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์ ของหลวงปู่คำบุคุตติโตนะครับเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำมูลนะครับตอนนี้นะครับจะมีการหล่อชนวนมวลสารแล้วก็ เรียกหล่อเป็นองค์นะครับหล่อสองวันสองคืนนะครับ เรียกหล่อกันข้ามวันข้ามคืนเลยครับจำนวนสร้างหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์คุณผู้ชมนะฮะ เป็นพิธียิ่งใหญ่นะครับเป็นหล่อเนื้อเมฆพัดรุ่นแรกรุ่นเดียวของหลวงปู่คำบุนะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับเนื้อเมฆพัดซึ่งยังไม่มีการจัดสร้างเนื้อเมฆพัดนะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะฮะอ่านี่นะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ตัวนี้นะครับเนื้อเมฆพัดตอนนี้กำลังหล่อเหวี่ยงนะครับเรียกเหวี่ยงสองวันสองคืนเลยนะครับ เหวี่ยงกันข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับหล่อนะครับเชิญนะครับพระผู้ใหญ่เชิญด้านนี้นะครับอ่าท่านนายกเลยครับเชิญครับ เชิญเชิญท่านนายกอ่า วันนี้ก็มากันหมดนะฮะคือจะมีการดูแล อันนี้
ก็
อนาคตท่านนายกท่านรองนายกที่
ตประไมสร้อยคำฮะ
ผมประไมสร้อยคำครับผม
อ๋อนะครับ
ก็เป็นอบตมาสามสมัยฮะ
ครับผม
อบตสามสมัยยังไม่แพ้ผมว่าจะมาแย่งอยู่เนี่ย
เออก็คงจะตอนหลังๆคิดว่าคงจะเป็นผมฮะ
อ๋อนะฮะก็สนุกสนานนี่ท่านต้องมาดูแลกันเองเลยนะครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ยจะไม่ปล่อยงานให้คือจะเอาลูกน้องมาก็ต้องมาดูแลกันการสร้างประลัมพิธีให้ถูกต้องนะครับ
ก็ ก็ก็งานนะ
ครับผม
งานกลางเต้นกลางอะไรก็สนับสนุนมาจากสอบตกุดชมพูฮะ ก็ไม่ใช่บุคลากรที่บ้านเพราะว่าเขาดำเนินการเพราะว่าความชัดเจนความแม่นยำด้วยความสวยงามก็เขาถนัดทำก็ดำเนินการคือนายกนายกประมิตรโกศลวัฒน์เป็นคนนำทีมให้ตลอดเวลาทุกงานทุก เวลาเทผ้าเททองอะไรที่หลวงปู่คำบูรนี่ก็ทางคณะสอบตกุดชมพูก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับผม
นี่ก็อีกหนึ่งท่านคือหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับเดี๋ยวเชิญท่านนายกเนี่ยช่วยพูดเลยครับว่าวันนี้งาน
ครับคือวันพรุ่งนี้ครับจะมีงานพุทธาภิเษก
ครับ
รุ่นเศรษฐีศรีอุบลครับผม
ครับผม
ก็ลองลงมาอีกรุ่นอะไรฮะ
ครับก็จะมีเขี้ยวเสือแกะ
ครับ
แล้วก็มีเขี้ยวเขี้ยวคูครับ
พวกนี้หมดแล้ว
<laughs> แต่โอ้ยอดยอดยอดดีครับผมยอดดีครับ
โฆษณาไปเนี่ยเดี๋ยวเขาโทรมาจองจะไม่มีให้เขาท่านนายกจะรับผิดชอบยังไงเนี่ย
ครับโฆษณา ครับ
คือคือรุ่นนี้รุ่นอะไรฮะนี่
อ๋ออันนี้หล่อกำลังหล่อ
โอ้ตัวนี้ กำลังรอครับผม
เรียกหล่อข้ามวันข้ามคืนไหมครับ
ครับผมอันนี้ เพิ่งกำลังกำลังรอกันตอนนี้ครับผม
หล่อข้ามวันข้ามคืนสองวันสองคืน
ครับครับผม ครับผม
นะฮะ
พอพอวันที่สิบสองเขารับวัตถุมงคลนะ
ครับ
รับ
ครับ
ครับรับวัตถุกันครับเพราะว่าของจะออกเลยครับผม
วัตถุมงคลเลย เป็นที่เดียวแห่งแรกนะฮะหล่อในวัด
ครับ
หล่อในวัดเหวี่ยงในวัดแล้วก็สองวันสองคืนใช่ไหมครับท่านนายก
ครับผม
แล้วก็วันรุ่งขึ้นรับรับพระได้เลย
ครับวันพรุ่งนี้รับพระได้เลยครับผม
อ๋อครับ
มีหลวงพ่อมานั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เรียบร้อยฮะไม่ใช่ว่าหล่อแล้วให้ไม่ใช่ฮะ
ฮะ ครับผม ครับเพราะจำนวนมวลสารนี่ก็ได้ได้หลวงพ่อได้หลวงปู่คำบูนี่ได้อธิษฐานจิตและเจิมแล้วเรียบร้อย นะครับ
แต่แต่เมื่อเสร็จก็เอาอีกหนึ่งครั้งฮะ
นะครับ
เออ
นี่คือหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับ
ครับผม
ขาดไม่ได้นะครับสองท่านนี้นะฮะและจริงๆแล้วคณะกรรมการทุกท่านนี่ก็ยังอีกหลายท่านที่เป็นแรงสนับสนุนอยู่
ครับผม
นะครับ
ครับ
เอาอย่างนี้นะคืออยากจะฝากทุกท่านนั่นแหละคือความแตกแยกสามัคคีไม่มีฮะที่ในวัดมีแต่สามัคคีครับแตกแยกไม่มี
อย่างที่บอกว่าวัตถุมงคลทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับของใครสร้างของทางวัดก็ดีจะเป็นของคณะกรรมการดีเงินทุกบาททุกสตางค์ร่วมมาสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหมดนะครับ
ครับผมครับผม
ทุกรุ่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่สร้างออกมาจากทางวัดกุดชมพู
ครับผมครับผมใช่ครับผม
โอเคเป็นไว้โอเคนะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับครับเดี๋ยวไปดูวิธีหล่อกันเลยฮะ
ครับ
นี่ครับ ครับคุณผู้ชมครับอันนี้นะฮะ หล่อเวียงกันสดๆเลยนะฮะ เรียกหล่อข้ามวันข้ามคืนกันนะครับนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมนี่นะฮะ วันนี้หนึ่งวันเอาเชิญนะครับพี่ฮะนี่นะฮะประธานพิธีนะครับ เชิญ ท่านประธานพิธีนะครับเจ้าของโรงหล่อครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นช่างที่ฝีมือดีเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของโรงงานที่ไม่ยอมปล่อยให้ลูกน้องทำเองแต่มาทำตลอดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นะฮะดึกดึกเดินเดินก็มา
ต้องมาครับ
อืม
ยังไงต้องนอนกับลูกน้อง
มีเคล็ดลับยังไงล่ะพี่ สุงมัดใจลูกน้องได้เยอะมากเลย
ก็การ ที่เราต้องอยู่กับเขาอ่ะการทำงานเราต้องอยู่เขาตลอดเวลาเราจะปล่อยเขาทำงานแบบ โดดเดี่ยวไม่ได้
อืม ครับแกก็เป็นคนที่ ผมว่าแกรับผิดชอบงานมากนะครับสำหรับพี่ตูนะฮะบ้านช่างหล่ออีกหนึ่งท่านนะครับทางวัดนะครับอยากจะสร้างวัตถุมงคล อยากจะสร้างพระประธานในโบสถ์ในศาลาการเรียนและจะหล่อเหวี่ยงองค์ลอยองค์ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์
ศูนย์ แปด หก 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 ห้า เจ็ด หก เก้า สี่ครับ
ครับผมติดต่อได้ทุกเวลานะครับนะครับราคาเป็นกันเองยิ่งของทางวัดด้วยราคาพิเศษ
พิเศษครับ
นะครับผม
ครับ
แล้วถ้าดูผ่านรายการนี้ก็จะเป็นราคาแพงกว่าที่อื่นหรือว่า
ก็ราคาปกตินะครับ
ครับปกติแต่ใช้งานฝีมืองานฝีมือมากผมบอกว่างานฝีมือจริงๆนะครับเดี๋ยวดูงานกันนะครับ นะฮะอันนี้ ข้ามวันข้ามคืนนะเป็นพิธีเดียวพิธีแรกนะครับแล้วก็เป็นเนื้อ แรกเลย
ครับ
ครับเป็นรุ่นแรกของทางวัดเนื้อเมฆพันธ์นะครับ
พัดครับ
ครับผมอยากก็ชมมาไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับครับพี่ตู้ขอบคุณครับนะฮะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวถ่ายต่อ ครับวันนี้ก็จุใจกันไปเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับวันนี้พาผมพาคุณผู้ชมมาชม เสนาสนะนะครับซึ่งทางวัดได้การมีการจัดสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์เยอะมากนะครับและได้มา ดวงดีได้มาได้ชมพิธี ตอนนี้กำลังทำจัดตั้งประลัมพิธีเหรียญเศรษฐีศรีอุบลนะครับและเสือเจ้าทรัพย์ ล็อกเก็ตเศรษฐีศรีอุบลแล้วก็จะมีอ่าหล่อลอยองค์ หลวงปู่คำบุคุตติโตนะครับ ซึ่งเป็น เนื้อเมฆพันธ์นะครับเป็นเนื้อรุ่นแรกนะครับคุณผู้ชมโทรติดต่อสนใจติดต่อโทรด่วนนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างวัดโดยตรงนะครับหรือศูนย์พระเครื่องตามอ ของทางวัดนะครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับ ผมสวัสดิ์บุญรอดนะครับต้องขอตัวไปก่อนช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้าพบกันใหม่ครับ